ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนใน Facebook และก็ Socialcam นะครับวันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปฟิตเนสไม่ไปว่ายน้ำครับก็เลยแบบว่ากลับมาทำสลัดกินนะครับแต่สลัดชนิดนี้อาจจะอ้วนก็ได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าใส่ทุกอย่างที่อยากกินนะครับ ตอนนี้ก็จะมาทำอ่าอะไรล่ะเขาเรียก สลัดน้ำยำกุ้งสดละกันนะครับ ก็ส่วนผสมของข้อมีทั้งหมดเท่านี้นะครับไม่เป็น green oak red oak นะครับนี้ได้มาจากน้องฝึกงานก็ให้มานะครับขอบคุณน้องส้มด้วยนะครับมันก็เป็นเห็ดออริจินะครับ อันนี้ผัดเนยนิดนึงเนยนิดเดียวครับ แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยนะครับมะเขือเทศนะครับ แตงกวานะครับ อันนี้ผักชีนะครับ อันนี้ใบมะกรูดนะครับ หอมแดงนะครับ แล้วก็ส่วนของอันนี้ก็จะเป็นกุ้งสดนะครับ อันนี้จี่ด้วยกระทะนะครับแล้วก็นี่เป็นมันฝรั่ง อาจจะต้มหรือว่าอบก็ได้ครับที่ต้มแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟมันจะได้แข็งๆนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับพริกกระเทียมนะครับ นะครับ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น spread นะครับเนี่ย spread แซนด์วิชแซนด์วิช spread นะครับ เนี่ยอาจจะเย็นนิดนึงแต่กินได้อยู่นะครับ น้ำปลานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มาทำน้ำยำเลยนะครับ ก็นำ อันนี้นะครับอ่าเอาอันนี้ก่อนอะไรล่ะน้ำตาลปี๊บนะก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะครับ
ใส่ลงไปนะครับ
ตามด้วยน้ำปลานะครับ พอประมาณแล้วก็ทำเหมือนน้ำยำปกตินะครับ แบบเค็มอ่านี้ก็ตามด้วยมะนาวนะครับบีบมะนาวลงไป ความเปรี้ยวก็ตามชอบเลยนะครับนี้ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะนะครับ ตอนนี้เราก็คนให้เข้ากันแล้วนะครับ อันนี้ชิมรสตามชอบนะครับ อันนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เปรี้ยวนะครับ ก็หอมแดงนะครับใส่ลงไป จากนั้นนะครับก็ใส่ตัว แซนด์วิช spread ลงไปนะครับ ลงไปเลย ถ้าใครมีน้ำสลัดก็ใส่น้ำสลัดก็ได้นะครับแต่นี้ มีแซนด์วิช spread นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้เราใส่ spread ลงไปแล้วนะครับ spread แซนด์วิชแซนด์วิช spread นะครับก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะนี่แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะ คลุกให้เข้ากันอีกทีหนึ่งทีนี้น้ำของเราก็เสร็จแล้วเป็นน้ำสลัดน้ำยำนะครับเราก็มาจัดผักของเราลงในโถแล้วกันนะครับก็นำพวก green oak red oak ใส่ลงไปนะครับนี่ โอเค จัดให้สวยงาม ตามความชอบของเรานะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอตัวจัดครับตอนนี้สลัดเราก็จัดเสร็จแล้วนะครับใส่โถเรียบร้อยนะครับนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำสลัดนี้ราดลงไปได้เลยเนาะ นะครับแล้วก็เวลาทานก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ นี่ สวยๆ โอเค อ่าประมาณนี้ครับไงลองทำกันดูนะครับเมนูนี้ง่ายมากก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับขอบคุณที่ตามชมกันนะครับขอบคุณน้องส้มด้วยสำหรับ green green oak ก็ red oak นะครับบ๊ายบาย